สวัสดีขอต้อนรับสู่เกมไม่ต้องพูดชื่อเกมหรอกรู้กันอยู่แล้ว
อะไร
เกมอะไรอ่ะก็ PACIFY อ่ะ
Pacific Rim หรือเปล่า
Pacific Rim เหรอต้องมีไคจูด้วยป่ะแล้วก็ร้องแอะ ออกมาได้เลย
Keep out no one return ออกไปซะ จะไม่มีใครได้ออกมาเลยนะ
เดี๋ยวกูอยู่ หน้ารถนี่เองเดี๋ยวจะเป็นคนขับรถที่ดี
Those who's never She will keep you forever.
ว้าว ใครที่เข้าไปในป่านี้จะไม่ได้หวนกลับมาอีกเลย โปรดออกไปเถอะ
ไปละ ไปเถอะกลับ
ไปห่างๆ
กลับกันเถอะ
เขาจะเก็บคุณไว้ตลอดกาล
กลับกันเถอะเราไม่ต้องเข้าไปหรอกเขาก็เตือนแล้วเราจะดื้อรั้นเข้าไปทำไมแบบเฮ้ย แกฉันออกไม่ได้
เออออกได้แล้ว
ออกได้ออกได้ โอเค ทำไมเราต้องดื้อรั้นด้วยวะไม่เข้าใจ ในเมื่อเขาก็
คือ เหมือนทีมงานของเราจะต้องเข้าไปเพื่อหาข้อมูลอะไรสักอย่างว่าแม่มดทำอะไรอยู่ที่นี่สินะ
แกมัน
มีซ้ายขวาหน้าหลังด้วย เราซ้ายหรือขวาดีวะ
ตรงไปดีครับจะซ้ายขวาเพื่อ
แต่ถ้าลงไปนี่
Are you sure about that?
เอ้ยตรงไปก็เจอเลยดีเอาซ้ายขวาก่อนไปซ้ายแล้วกัน
อ่าก็ได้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 ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
เฮ้ยอะไรแดงๆอ่ะ อะไรแดงๆอ่ะ แดงๆคืออะไรอะ
ใช่ไหมครับ
แดงๆเปล่า
ดอกไม้
ดอกไม้
Is that's too difficult to remove เขาบอกว่ามันเอาออกได้ยากแบบยาก
มันยุ่งยากมากเลยกับการออกโอ้
ดีจังเป็นคนแปลสองคน
เฮ้ยพวกมึงอยู่ไหนไปก่อนเลยไปกันก่อนเลยไปก่อนเลยเดี๋ยวกูอยู่กลางเลย
อุ้ย
ซ้ายหรือขวาเดียวทีม
แค่เกมวะกูก็รู้สึกไม่
ซ้ายแล้วกัน ซ้ายตลอด
ไม่โอเค
อุ้ย มีคนตาย
ไม่มันคือซากสัตว์
เอาใช่เหรอ ทำไมเห็นเป็นหัวกะโหลกคนวะ
เฮ้ยเจอเจอ เอ๊ะ แก ฉันได้ที่ตัดต้นไม้อะกิ่งไม้มา อ๋อฉันรู้แล้ว ดอกไม้อยู่ไหนอะโอเค
ซากสัตว์
ตอนนี้ผมแรงมากๆเลย วิ่งผมต้อง75โอเค55ละ
โอ้ยได้ดอกกุหลาบมาแล้ว
กับลา บ้านมีกี่ชั้นเนี่ยบ้านใหญ่เป็นห้างเลย
อ้าย มาเมื่อกี้ยังไม่ทันได้อะไรเลยอ่ะ แม่งมาเร็วเกิน
แล้วมึงคิดตอนที่มันเผาจริงๆดิวะอะไร
โหดจังวะ เฮ้ย
ก็ใจเย็นนะตรงนี้มันมีโน้ตอ่ะ
นั่นดิ
เออ
นอนเขียนว่า
คุณไม่ได้รับอนุญาต
You can
ห้ามเข้าไปห้องเด็กเล่น
ห้องเพราะเธอแบบจะ bring you to ที่นั่น
ยกเว้นว่าเธอจะอนุญาต เลย
เพราะเธอแบบจะ bring you to ที่นั่นแต่
ห้องของเล่น
ช่างมันเถอะ เธอจะพาเธอไปที่นั่น
แต่ว่า เราเข้าไปไม่ได้
มึงมันมีเยอะมากเลยมึงมันมีชั้นบนอ่ะขึ้นชั้นบนปะ
หน่อย โอ้โหดูรูป ใครมันมีรสนิยมในการไว้รูปแบบนี้
เราเผาตรงนี้ไม่ได้เหรอเตา
อุ้ย
เข้าบ้านไหม เฮ้ยถ้าเข้าบ้านอ่ะเข้าบ้านเราก็สำรวจครบแล้วปะเราต้อง
เดี๋ยวมันมีชั้นอื่นเปล่า
หา แต่เราขึ้นชั้นสองไปแล้วนะมันก็เดินข้างบนอ่ะจะเป็นห้องนอนเว้ย
มันต้องมีห้องใต้หลังคาปะ
มันมีห้องใต้ดินแต่เราหาห้องใต้ดินไม่เจอเว้ย
ไม่ห้องใต้ดินน่ะ ขึ้นชื่อว่าห้องใต้ดินเว้ยมันจะมีเป็นแบบเป็นพื้นบ้านเรียบๆแล้วจะมีแบบประตูมีพรมอะไรแน่ๆเว้ยตามทฤษฎี
อ่าล้ำลึกขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาไหม อ่ะ เอาเป็นว่าถ้าโดนขังในบ้านก็โดนขังด้วยกันอย่าทิ้งไว้คนเดียวเข้าใจไหม
อ่ะ ต้องเดินออกมาพร้อมกันสินะถ้างั้นนับหนึ่งสองสามแล้วเดินออกมาพร้อมกัน
ไม่คือแบบฉากเมื่อกี้คือแบบเหมือนกับติดใครสักคนหนึ่งแล้วก็แบบ อัดหน้าเลยอะแบบอู้เอาจริงดิ แล้วก็เลยวิ่งมาทางนี้เว้ยแล้วคิดว่าประตูมันจะอยู่เว้ยไม่ปิดเหมือนกันโอ้แอร์บิวด้วยแอร์บิวด้วย
เชิญครับ
มันจะปิดหมดเลย แล้วกุญแจบ้านอยู่ไหนวะ
แกลองเดินมาทางนี้ไหม
เฮ้ย เฮ้ย
แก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 
ผมลงมาแล้วไป
แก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  แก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 
เออยังไม่ล่าไม่ใช่ แต่ละ
ล่าแล้วโว้ยล่าแล้วโว้ยอัดหน้าเลยเมื่อกี้
อ๋อ
ชอบกูไม่ชอบกูไม่ชอบเสียงเปิดประตูเลยเออฉันว่าน่าจะอยู่ในห้องของเล่นปะ เป็นห้องเดียวที่เราไม่ได้สำรวจ
ก็แต่ห้องของเล่นอยู่ไหน
เออห้องของเล่น
มันอยู่ข้างล่างไม่ใช่
อยู่ไหนวะ ห้องของเล่นเอออยู่ข้างล่าง
ห้องของเล่นอาจจะพาไปใต้ดินก็ได้นะ
อืม
เจ๊ครับเชิญเลยครับ
เออ มา
Under the house
เออเอออ่าดีม มึงอยู่ไหนหรอ
อยู่ตรงบันได
โอเค
แล้วกุญแจ
เออ
มัน
ห้องของเล่น
เข้าได้ปะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่า
แม่งทุกอย่าง กดแม่งทุกอย่างเลยนะ
แบบ
เออ ว้าวพระเจ้าหน้าสั่นเลยเลยทีเดียว แกมันมาอีกแล้วแกมันมาอีกแล้วแกมันมา
ไปหาแม่ ไป ปิดประตูทำไมเล่า
นั่นเด้ มาก็มาเฉยๆก็ได้ไม่ต้องแบบปิดประตูอัดหน้า
แล้วใครมาหลบอยู่ในความมืด
มุมเนี่ยมุมห้องอ่ะ
อ่าอันนี้ก็ไม่ได้ประโยชน์เลยเลยอ่ะอยากได้คนแจอะ
ในความมืด
ขึ้นชั้นสองอีกรอบนึงไหม ฮะ มันมาอีกแล้วอ่ะขยันมาจังวะ
เอาละ ไปทำไมเรา
มันอยู่หลังเจ๊
ใช่อยู่หลังใช่เห็นอยู่ได้ยินอยู่ไล่ตามมาเลยแหละ แกเอาไงดีวะขึ้นชั้นสองไหม
มันอยู่ในรูป
ใครก็ได้มารับ
เอาเฮ้ย
ใครก็ได้มารับที่ห้องครัวที
ขาแข็ง
หนูคิดว่าแม่มันน่าจะใช้วิญญาณของเด็กๆช่วยให้ตัวเองมีชีวิตอยู่ได้
ขาแข็งเก่ง เอ๊ะมันมาบ่อยขึ้นเรื่อยๆเลยคิดไปเองวะ
ไหนวะ
ห้องน้ำเฮ้ยนี่ไงกุญแจโอ้โห
ไหน
อยู่ใกล้กว่าที่คิด
ใช่ไหม
ฉลาดจริงๆเลย
ก็บอกว่าเห็นนั่นปะเห็นนั่นอ๋อนี่ไงกุญแจบ้าน
เดินเป็นร้อยรอบ
โอ้โห กูหาทั่วบ้านอีหนูเอ้ยปะเราก็จะไปห้อง ลงไปข้างล่างกัน ปะ
ไง
เห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วแกเห็นห้องนั้นปะ
ก็ต้องอยู่ในบ้านนี่แหละ ที่นี่คือนี้ห้องน้ำกี่ห้องก่อนทำไมเดินไปเดินมาไม่เจอสักที
โอ้ยแกมันอัดหลังกูเลยอัดหลังกูอัดหลังกู
<laughs>
ไปได้แล
พูดจริงๆเร็วเลย้กี้เสียงหายไปเลย
ว ปะ ปะ เราไปกันเถอะลงไปข้างล่างกันได้แล้ว
เคยเก็บกุญแจนะ
ฉันเองแหละมา
โอเคไปเลย
เราจะให้ Lady First เขานำครับคลิปนี้
ขวา
มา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 
ขวาอีกทีหนึ่ง
อยู่นี่อยู่นี่นี่
ซ้าย เปิด
อะไร อ๋อ
แต่เต้นโอ้โห
โอ
แต่โอมอยู่ไหนแ
มืด
้
กโอมโอม
โคตรมืดเลย
โอม โอมกลับมาก่อนลูกโอมโอมอยู่ไหนโอเค
เจนี่
โอ้โหกู
โอ้โห
เข้าทั้งตัวแล้วเมื่อกี้
มา Legend first
Lady First
อี เฮ้ย เราค่อยๆ stable ไปไหม
อ่ะขึ้นกันเถอะ ขึ้นกันเถอะ
ใครอ่ะใครอยู่ตรงนั้นใครตรงนั้นแหละกล้ามากเหรอเขาเข้าหน่อยได้เปล่า อ้าวไอ้เหี้ยอ้าว
แก มันเสียงดังมากเลย อะไรครับขอโทษครับ
ทำอะไรอยู่อ่ะยืนเฝ้ามานานแค่ไหนแล้วเนี่ย ฮะ ชอบทำงานที่นี่เปล่า ไม่คุยด้วยเลยอ่ะ เฮ้ยหันหน้ามองแปลว่าชอบอ๋อ
อ๋อที่ทำงาน
ปิดไฟหาแม่
อ่ะเฮ้ยอ่าชิบหายแล้วแกมาทำงาน โอ้ยแล้วทางตรงนี้โคตรจุกยาก
Work from home what the fuck
เลย แกไปสำรวจห้อง ที่ทำงานก่อน
แมวครับแมวครับจะไปกับเจครับจะไปกับเจ
กระดูกเรียงราย
อันนี้คือขวดยาพิษเว้ย
ตายกันไปแถว
อย่าเพิ่ม
คนเดียว
เก็บได้เปล่า
ความเร็ว อย่าเพิ่มความเร็ว
เอาแดกแล้วนะ
ทำให้รู้สึก
เอามึงแดกไปก่อนเลยอย่างแรก
ว้าว
ว้าวรู้สึกสดชื่นตัวเบาขึ้นมาทันทีเลย
กินอันไหนกันวะ
ไปแล้
นี่เหรอ
วรู้สึกสดชื่น
Let's go fast
แบบนี้ก็ใสดี แบบนี้ก็สวยเลยเว้ยยาใสจิตใจและร่างกายของคุณจะใส
เฮ้ยแกตรงนี้มันมีบ่อน้ำอะไรสักอย่าง
มีบ่อน้ำ ส่วนผสมเพิ่มเติม
เฮ้ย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 พวกแกอยู่ไหน
ไม่สั่นไม่สั่น
I feel normal อ่ะ กินได้ไหม
เอ๊ะมียาผิดธรรมชาติด้วยอ๋อมียาแก้ผิดกินอันนี้ไง
จะแดกหมดทุกอย่างไม่ได้แล้วเว้ย แม่งแดกกันบุฟเฟ่เลยเวน
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยดีมอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ด้วยกันเนี่ย
จริงเหรอมานี่เรามานี่มา
แป๊บนึงกินบุฟเฟ่ต์อยู่
มาทางนี้เรา เฮ้ยมาก่อน
มียาถอนพิษด้วยเนี่ย
ไปไหน
แล้วไปไหนกันนะอยู่ไหนกัน
เฮ้ยทำไมดีมหายไปไหนวะเห็นแต่อันนั้น
คุณลองหนมันเนี่ย
มานี่ใช่แกล่องหนเนี่ยเนี่ยนะเข้าไม่ได้เลยนะเข้าไม่ได้เลยอ่ะ
อย่าลองหน
แกฉันเข้าไม่ได้วะ
ทำไมเข้าไม่ได้อะ
มันดักว่ะ ลองเข้าไปดิ
คุณรู้สึกปกติ
ลองเข้าไปดิ
เข้ามาแล้วเนี่ย
เฮ้ยแกมันติดมันติด
โอ
ทำไม้ ตอน
เฮ้ยตรงนี้น่าสนใจอยู่นะ
คุณต้องการส่วนผสมเพิ่ม
น่าจะส่วนผสมเพิ่มเติมอยู่
ไม่มีอะไม่มีอะไรอ้อกูรู้แล้วเว้ยตามทฤษฎีเว้ยตุ๊กตาเว้ย
ห้องกับดักปะเนี่ย
ตุ๊กตาเว้ยใช้แทงแน่
ไปหันหน้ามาคุย เออพี่ครับ พี่พอจะมี
ใช่ว่ะ
เบาะแสอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม
แกเราต้องไปเอาตุ๊กตาอะไรคะ เราต้องไปเอาตุ๊กตามาปะแล้วก็เอามาแบบใส่ในเนี่ย
ถามจริงโคตรลึก
เออลึกสัสๆอ่ะ
ครับไป
เอ๊ะแล้วตรงนี้หรือเป็นที่เผาอะ แล้วก็
หางหมากับขนแม่มด
หาไฟแช็กเหรอ
ก็เลยมันต้องใช้สามอย่าง
นี่ไงมาเผานี้ไงมาเผาตรงนี้เปล่าตรงนี้มันเป็นไฟปะ
ใช่เหรอ
ใช่
เฮ้ยชี้พ่อมือไอ้สัตว์
ตรงนี้มันเป็นไฟปะ ปะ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 ไปเอาตุ๊กตามาเร็ว
ไปละ โอเคไปสุสาน สถานีต่อไปสุสาน
โอ้เราเล่นเด็กยามหมดเลยอะยาอยู่ไหนอะพวกแกกินอีกแล้วอะ
คุณรู้สึกโปร่งใส
ไม่เห็นมียาเลย
ยาไหนวะทำให้มึงรู้สึกโปร่งใส
อันนี้ไงเฮียผมหายไปแล้วหายไปแล้วว่ะ
ปะเราก็จะไปเลยกันนะคะ ล่องหนแต่เราก็ แล้วกับแม่มดเราจะล่องหนปะวะ
นั่นดิมันเป็นคนปรุงยานะมันก็น่าจะเคาน์เตอร์ยาเองป่ะ
ไม่หรอกปะออกจากบ้านกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิมันทำไมมันมีเงาดำๆเดินตามตลอดเวลา เฮ้ยชิมันเป็นไรอ่ะ
จริงเหรอชิมอนเป็นไรชิมอนอยู่นี่แกอยู่ไหนอะ
ชิมันอยู่นิ่งๆอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน อยู่ข้างหลังเนี่ย
เออ
เนี่ยชิมันหน้าตาแปลกๆอ่ะ
มองไม่เห็นเว้ย หน้าตาแปลกๆคือ
ชิมันแบบเหมือนโดนกลืนกินนะ ถ้าอยู่ในบ้านก็ไปนะประตูปิดแล้ว
มัน ไป ปะไปสุสานกัน
แล้วเมื่อไหร่เราจะหายโปร่งใสวะ
เออ
นั่นดิเล่นยากเหมือนกันนะเนี่ยนี่
ไม่รู้เหมือนกัน อ้าวหายแล้ว
ใครใครที่คิดว่า หยิบไปคนละตัวแม่แล้วก็วิ่งแบบปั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 บ
เออโอเคนัดกันก่อนนัดก่อนหาคนละตัวก่อน
หายยัง
ในขณะที่ผมเป็นตากล้องเดี๋ยว
หายหายยังหายยัง
อย่าง
ในขณะที่ผมเป็นตากล้องเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะคอยเป็นกำลังใจให้เอง
แต่ว่า
Nice.
มึงมายืนตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
I feel normal แล้วเว้ย อ่ะ แกเป็นตากล้อง
ไม่ชิมอน
แกก็ต้องถือเว้ย
ไม่ไม่ผม
ขอบคุณที่เป็นเจ้าภาพในการ
เองอันหนึ่งแล้ว เองอันหนึ่งแล้ว อีกอันหนึ่งอยู่นู่น
อ่า นู่นอยู่นู่นอยู่ตรงตามรากไม้มาเลย โอเค มันปิดบ้านนี่หว่า
นับหนึ่งสองสามแล้วเก็บพร้อมกัน
มันปิดบ้านนี่หว่า
เดี๋ยวก็เปิด
อ่ะหนึ่งสองสามไปละ เก็บละไปละ
มันมาแล้วเจ
เก็บ ไปเก็บคนละอันไป
ไปดิวะมา
ก็จะออกทางไหนวะกูตันเอาลงเอา
ไปละบายไม่อยู่แล้วไปละบาย
ไอสัตว์เอ้ย โอ้ยมึงมันโอ้ยมันอย่าบอดี้บัส
เดินผิดห้อง
เฮ้ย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 ห้องอยู่ไหนเนี่ย แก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 
เดินผิด ห้อง อ่า โดนตบ โดนลักทรัพย์
อ๋อเด็กบ้าเอ้ย
โดนลักทรัพย์กลับไปใหม่ ไปกูจังเอ้
speed run 4x100 ไปแล้วครับ
ย
เฮ้ยพวกแกอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยมึงขยันปิดไฟกูจังเลย
พวกแกอยู่ไหน
อยู่ในสุสาน
speedrun 4x100 ไปละ
เฮ้ยแกฉันหาสุสานไม่เจอแป๊บนึงนะ
อยู่ในสุสาน
ไม่รู้แต่ตอนนี้กูอยู่ห้องใต้ดิน
หลังบ้าน
ตอนนี้อยู่ห้องใต้ดิน
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอยู่นี่อยู่นี่นี่อยู่ที่เดิมนะ
บ๊ายบายนะ
โอเค
ใช่
โอ้ยเมื่อกี้เราถ้าเราไม่ผิดตรงที่แบบเข้าผิดทางอ่ะ
ไปนะ เดินไปเลี้ยวซ้ายเลยปะเข้าบ้านไปเลี้ยวซ้าย
หยิบยางหยิบยาง
หยิบเลี้ยวหยิบเลี้ยว
ป่ะ
ใช่ป่าวะทุกห้องวะ นี่นี่ไง
เออ
ใต้ดินครับ มีใครอยู่ใต้ดินเปล่า
ว่าแต่โอมไปไหนอะตากล้องไม่ใช่เหรอ
สวัสดี มันก็อยู่ใต้ดินเหมือนกันมันก็อยู่ใต้ดินเหมือนกัน
โอ้โห
มันไม่คิดจะเดินไปไหนเลย
คุณ มาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็วมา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 เร็ว
อ้าว ตุ๊กตาไม้สิ
เอามาเผาตรงนี้เปล่ามาเผาตรง ลงไหมลงไหมลงไหม
กดแล้วไม่เป็นไรที่เลย
นี่นี่กดมาเผาตรงนี้ดิเผานี่ดิเผานี่ดิ
เข้าไม่ได้
แล้วตรงนั้นอ่ะตรงนั้นอ่ะ
มันเดินตามมาแล้ว เฮ้ยอะไรวะ อ๋อต้องมาเสียบนี่เหรอ
ไม่มีอะไร
โอ้ โห
กูไปแล้วกูไปแล้วไปโขตรงนี้เลย ไอ้แล้วมันกินยาหมดแล้วทำไมโอ้โห
ไปดิครับรออะไร
แล้วกินยาหมดแล้วทำไง
Weaken the witch. Keep doing that.
โอ้ย
Keep doing that
ใครจะไปอยากทำจังสั้นโดโหอยู่ก็วาร์ปมาข้างหน้า
สบายใจกูแล้ว เสียบปุ๊บร้องปั๊บ
อ่างั้นเรารีบหยิบให้มันไปแต่ตายเร็วไหม
รีบหยิบรีบไป let's go
ปะ
ผัดกันคนละจิกสองจิก
อันนี้ฉันยังไม่ได้หยิบนะแกหยิบคนเดียวนั่นน่ะ
ก็หยิบคนเดียวนะ
ไม่ทัน
แล้วไม่หยิบมา
ไป ไม่ทัน เร็ว
คิดไงกับการที่ไปแล้วมันเจอผลที่เป๊ะๆเลยวะ
ครับ นะครับขออนุญาต
ๆจึกสองจึกนะครับ
ขออนุญาต
ต้องข้ามกี่ถั่ว เราจึกเร็วจึกเร็วจึกเร็ว
ขอจิ้มหน่อย ทำไมจิ้มไม่ได้
มันต้องจุ่มก่อนไม่ใช่เหรอ
ทำไมจิ้มไม่ได้ จุ่ม
จุ่มปะ
ต้องใช้ผมกับ
ก่อนแล้ว โอเค
หางหมา
จุ่มแล้ว จุ่มแล้ว
เราต้องรอเวทมนต์สิ้นสุด
คือพับพับแล้วไประบาย
อ้า
เรียบร้อยกุหลาบกูเองอะที่โดน
โอเคงั้นเรากลับไป งั้นเราก็จิ้มแม่งเลย แล้วเราก็หนีไปละ
ไอสัตว์นี่
อีเสียงมันซาเวจจังวะแกเสียงมันซาเวจ ปะ
เสียงโคตรเมทัลสนใจสิ่งนี้
อ๋อหรือว่าเราต้องแบบ เศษผมนางหางนางอะไรเงี้ย
ใช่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 
ใช้ได้ตลอดเลยป่ะหรือเราต้องไปเก็บใหม่
ตั้งเก็บใหม่ เอาไว้จุ่มน้ำเอาไว้จุ่มน้ำ
อ๋อจริงดิ อ๋อจริง
ใครมีดอกกุหลาบมั่งช่วยส่งดอกกุหลาบให้หน่อย
มันส่งตอบได้ด้วยเหรอ
มี นั่นสิ
เดี๋ยวพา
ไปหาหมาก่อน
เดี๋ยวพาไปหา
เฮ้ยเราต้องหาผมก่อนดิเอาไปหาหมา เปล่าวะ
เอาดอกกุหลาบก่อน
เฮ้ยโอมหาดอกกุหลาบก่อน
เดี๋ยวกูไปหาผม
ไปคนเดียวไม่ได้หรอกเว้ย จิตใจมันอันนี้การบอบช้ำเกินไปละ
<laughs> เดี๋ยวช่วยหา นี่ไงไอ้ดีมดีมออกมาอยู่นี่มาอยู่นี่
ทำอะ หมาอยู่ไหนอ้าวเขียนเล่น
มาอยู่ฝั่งนี้มาฝั่งนี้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 
ซ้ายขวาหน้าหลัง เรียกหาแม่
ไอ้ลานพิธีไอ้ลานพิธีเยอะเลย
ลานพิธี
เฮ้ยโอม
เก็บแล้ว
หาไม่เจอว่ะแป๊บเดี๋ยวพามานี่
เอ๊ะผีก็ไม่ได้ซาเวจเท่าไหร่ด้วย มันแค่วับได้เฉย
แต่สงสารโอมว่ะ
ทั
หาไม่เจอเลยว่ะ
สกิเด
ๆเออสเกเต ผมที่อยู่ในบ้านคนเดียว
แป๊บนึงเฮ้ยมาอีกแล้วอ่ะโอม
โอเคเอาหูฟังออก
สะ
โอมโอมวิ่งวิ่งอย่าหยุดวิ่งโอมโอมอย่าหยุดวิ่ง
ไปคอม
อีหาไม่เจอว่ะดอกกุหลาบ หยุดงอกก็เหรอ
หมดแล้วมั้ง ใช้ขนาดนั้น
ใช่หรอแต่จำได้ว่ามันยังมีอยู่ไม่ใช่เหรอแถวๆเนี่ย
ไม่เห็นเลยนะ
จริงอ่ะ
ถ้าอยู่ดีมันจับสแกร์ขึ้นมาหน้ากูเต็มๆมันจะเป็นยังไงวะเนี่ย
นะ
แต่ยังเห็นแบบแวบๆผ่านๆนะเว้ย
แล้วทุกคนอยู่ไหน
หาช่วยดอกหาอยู่ในสุสานช่วยหาอันนี้อยู่
ผมอยู่อย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยโอมตรงนี้มีตรงสุสานโอม
ผมกำลังไล่เวทมนต์อยู่ยังไงล่ะ
โอม โอมมานี่ดอกกุหลาบอยู่นี่ วิ่งทั่วแมปเนี่ยเพื่อมาหาดอกกุหลาบ ให้ได้อย่างนี้เซ่ แล้วเราก็ไปเก็บตุ๊กตา
เออ กิน potion หมดแล้ว
เราก็รีบ
มันรู้สึกแปลก
เอาล่ะฉันจะเก็บนะอ๋อเฮ้ยโอมหาย <laughs> เก็บแล้วนะ1 2 3แกมันมาอ่ะอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นอีหนูใจเย็น
ๆ ห้าวกับเพื่อนกูมากเหรอนี่ไงแซ่บ
ไม่ต้อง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 ตามฮัลโหล
ห้าวกับเพื่อนกูมากโดนไอ้เหี้ยโดน
แกคือกูอยู่กับมันฮัลโหล
ใครกันแน่ที่อยู่กับมันใครกันแน่พูดสิ
ก็ตอนแรกมันล่าฉันเว้ย
ก็ดึงกลับมาที่นั้นแล้วไง
มานี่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 แกลงมาข้างล่างกับฉันหน่อย
ลงไปทำไมอ่ะ
ลงมาเผามัน
เอาเลี้ยว
ลงมาจุ่มกับเลยเอ้ยเอ้ยโอ้อยู่นี่มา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 
ไม่มีเส้นผม
มาที่ไหน
อ่ะ กูมอบเลยไอ้สัตว์แปะเอาไปเลยตุ๊กตามึงเนี่ยไม่มีเส้นผม
ก็ขึ้นไปเอาสิวะ
เอ่อ
ไว้ไม่ทันไว้ไว้ไม่ทันไว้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 ไม่ทันไว้ไปละ
ไปล่าต่อ
ง่ายง่ายเหมือนกันเนี่ย
รู้สึกสะใจไปหาเส้นผมกันเถอะเส้นผมอยู่ไหนกันเนี่ย
แค่เข้าใจทุกอย่างก็ง่ายซึ่งผมมันชั้นบนเปล่า
หาชั้นบนกัน
ปกติเจอแต่ชั้นบน
ผมร่วงบ่อยนะคุณน่ะ
ผมร่วงดีนี่
บ้างแถวไหนมีบ้างครับแถวไหนมีบ้าง
เอ๊ะ
ห้องน้ำอะห้องน้ำ
ห้องน้ำไม่มีแล้วอ่ะ
บนโต๊ะเนี่ย บนโต๊ะหน้าบันไดก็มี
โต๊ะไหน ไหนโต๊ะหน้าบันได
อ๋อเจอละ
ไอ้ช่วยหาหน่อย อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
ตรงนี้ก็มี
โอ้ยเลิกเลิกฮัลโหลฮัลโหลน้องน้องน้องใจเย็นขอเก็บผมก่อนใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งตามอย่าเพิ่งตาม
กู ชิบหายแล้ว
สวัสดีครับทำไมไม่จูบล่ะคุณคุณไม่จูบอะ
บอกสิ จุกแล้วจุกแล้ว
แล้วดอกกุหลาบแม่งเอ้ยหายากชิบหาย วิ่งรอบแมปละ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะไปชำระล้าง
แกนะแก ว่าแต่หมาอยู่ไหนนะหมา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  ไอ้น้องวิ่งมาถึงที่เลยขอโทษนะ
คนรักหมาไม่ถูกเจอสิ่งนี้
ก็แต่หมาตัวหนึ่งมีหางกี่อันเนี่ย
หาอันเดียวขอโทษปะ ไปเก็บตุ๊กตามาเผามันกันเถอะ
ตัดไม่เคยซ้ำเลย
<laughs> รู้สึกสะใจ
ผมเลย ส่วนเราได้สะใจดีมาก
เออว่าแต่ สุสานอยู่ไหนอ่ะเอ้ยทำไมเอ้ย
หลังบ้านกันหลังบ้าน
พวกแกทิ้งฉันอีกแล้ว จริงเหรอ
ผมที่ตั้งใจโดนทิ้ง
แกมันตาม
อ้าวมากเหรอ จับผักแม่งเลย
อ่าล่ะ ว่าแต่ประตูมันทางโอ้มันอยู่นี่ไงเรามันอยู่นี่ไงเรา
อ้าว อ้าว วาร์ปเอ้าเอ้าวาร์ป เฮ้ย
แป๊บนะถ้า อันนี้มันอยู่นี่ใช่ปะแกหยิบแล้วเหรอ
ยัง
ผีวาร์ปคนได้
แกหยิบเหรอ แกหยิบแล้วเหรอ
ยัง
อีกแล้ว
อ๋อ
พูดถึงใครวะเนี่ย
อ๋อพูดหมายถึงโอมอ่ะ โอเคงั้นเราจะหยิบแล้วนะไป The Fast and Furious วิ่ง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 จากนั้นตึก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 เลี้ยวซ้ายจากนั้นก็ปุ๊บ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 
เวส
ลงมาจากนั้นก็ตึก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 ลงมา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 เลี้ยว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 
ทำไมตุ๊กตามันหายากจังอ่ะ
ตึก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 ไม่ยากเลยโอมแต่หนูแค่ไม่หาลูก แล้วก็ปุ๊บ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 ลงแม่งไปเลยครับรออะไรอ่ะ
ทำไมเขาห้าวเหลือเกินจังหวะนี้
นั้นนั้นนะ เสร็จยัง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 
เลยโว้ยอะช้าจังวะ
ว้าว
มันต้องวิ่งสลับกันอะคือถ้าเกิดเรามาจุ่มพร้อมกันมันจะไม่ได้ มันรอ cooldown นานเกินไป
เฮ้ยมันตามใครวะ
อย่า
<laughs> เมื่อกี้ตามใครอ่ะ เฮ้ย ทำไมต้นไม้มันยังไม่เลิกตาม วะ แก
เดี๋ยวมันก็มาจริง
หมา ในเกมหรือหมาชีวิตจริงวะเนี่ย
Where is มินาซัง
อยู่นี่แก
ผมอยู่สุสาน
แกอยู่ไหนเนี่ย
มารับผมที
ที่ไหน ห้องใต้ดินเหรอ
ใช่
อยู่นี่แกฉันอยู่นี่ <laughs> มา
มาสิวะ
มารับผมนี่ ไปหาหมาไปหาหมากัน <laughs>
ห้าวมากเหรอใช่เก่งจริงก็ตามมาดูวะ
เฮ้ยทำไมทำไปทำมาเหลือแค่สี่ตัวเป็นสี่ตัวที่แบบมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยวะ เจ๊
เออดี
อืมไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ว่าแล้วผมแบบ
ห้าวมากเหรอแทงแม่งเลย
อุ๊ยขอบคุณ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  เฮ้ยเมื่อกี้ขอบคุณเว้ยขอบคุณเว้ยดีมถ้าแกแบบไม่ช่วยฉันคงต้องตายไปแล้วเฮ้ย
เจ๊ใช้ดอกกุหลาบของเจ๊ไป
ควันมันใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
เรียบร้อย
ควันมันเวอร์วังอลังการมากเลย
บอกผมทีว่าเจ๊ยังมีชีวิตอยู่
อีก็เฮียแล้ว อุ้ยนี่ฮัลโหล ปากไปในน้ำนั่นเลยเร็ว
โอ้ยดีมชิบหายละ มัน
มันซาเวจขึ้นว่ะ
งั้นมึงก็ไปชำระล้าง
ไปเร็วๆฮัลโหลนำดีนำดีคนนำเร็วห
กูจะโดนแล้วอีกคนหนึ่ง
นูมีหน้าที่ตามอย่างเดียวตามหนูมา ทางนี้ปะแกทางนี้ปะบ่อชำระล้างอ่ะ
คิดว่าใช่มันก็จะใช่
ไม่ใช่เว้ย ทางกลับรถชัด
โอเคมันไม่ใช่
นั่นใครอ่ะนั่นแสงใครอ่ะโอ้โห
ๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกมันอยู่นี่มันอยู่นี่ไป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  อีมันอยู่ไหนวะบ่อหายากจังวะ
กูโดนเด็กไปแล้วเพื่อน
เอ้ยอยู่นี่โอ้โอมโอมแกต้องแกต้องเป็นคน
ไปชำระล้างวะ
แกต้องเป็นคนเก็บทุกอย่าง ที่ชำระล้างอยู่ไหนเนี่ย
บอกซิว่าบ่อชำระล้างอยู่ฝั่งไหน
แล้วตอนที่เราแบบไม่ได้อยากจะเจอแต่เจอบ่อย
เฮ้ย หนีเร็ว หนีเร็วผีตามหลังมาแล้ว
โอ้โห
ๆอย่าตายอย่าตายโอมอย่าตาย
แตก
ไม่ทันแล้วครับ
เดี๋ยวหาว่าชำระล้างเอง
มันสุสานแล้วเลี้ยวขวาไม่ใช่เหรอ ไม่นะ
ไม่นะ
เยี่ยงเกีย
ไม่นะ อีเจนี่เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
โอ้ ใจ ฉันก็จะหาไม่
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ